สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63 วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ทำการดูข้อ แตกต่างของไทรสองชนิด ก็คือไทรเกาหลีและไทรชมพู่ ก็เป็นไม้ยอดนิยมในการ ทำเป็นรั้วจัดเป็นแนว เขตแบ่งของบ้านนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือใบ ไทรเกาหลีจะมีใบที่รูปทรงแหลมนะครับ จะเป็นทรงแหลม ไทรชมพู่ จะมีลักษณะป้อมมนกว่า จะเป็นแบบป้อมๆกลมๆดูน่ารักตะมุตะมินะครับ ก็ ต่างกันชัดเจนเรื่องใบ แล้วแต่ใครชอบครับบางคนก็ชอบใบแหลมก็เลือกไทรเกาหลีบางคนชอบใบกลมก็ ชอบ ไทรชมพู่ มาดูลักษณะอีกอย่างที่แตกต่างกัน ไทรเกาหลี ข้อที่2นี่ที่แตกต่างกันก็คือไทรเกาหลีมีรากย้อย เป็นรากอากาศที่โผล่มาตรงลำต้นแล้วก็ย้อยลงมา แล้วก็ไปลงไปที่พื้นนะครับ ส่วนไทรชมพู่ ไม่มีลักษณะนี้นะ ไม่มีเลยแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้ส่งผลต่อความเชื่อของ บางคนนะครับลูกค้าบางท่านก็ มาซื้อแล้วก็ติที่ว่าแฟนเขาไม่ให้ปลูกเพราะว่ามีรากย้อย จะทำให้ชีวิตไม่เจริญ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขาผมก็ไม่ได้เถียงอะไรก็ ให้ลูกค้าตัดสินใจเอา ส่วนไทรชมพู่ไม่มีรากย้อยเขาก็เลยเลือกไทรชมพู่ไปปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ซึ่งก็ เกิดความแตกต่างกัน ข้อที่3นะครับก็คือ ไทรเกาหลีด้วงไม่กิน ด้วงปีกแข็งนี่ไม่กินไทรเกาหลี แต่ไทรชมพู่ด้วงปีกแข็งจะมากิน และคนสามารถกินใบไทรชมพู่ได้ด้วยจะมีรสออกเปรี้ยวๆนะครับสามารถกินกับน้ำพริกได้ อร่อยเลยนะ แต่ไทรเกาหลีนี่ไม่เคยกินและก็คิดว่าน่าจะกินไม่ได้กันครับ แมลง พวกปากกัดพวกด้วงไม่กิน แต่ไทรเกาหลีจะได้สิ่งที่มาแทนก็คือได้เพลี้ยไฟมาแทนนะ มีข้อแตกต่างกันข้อเสียเหมือนกันนะครับ ถ้าเห็นใบม้วนๆงอๆอย่างนี้ของไทรเกาหลีให้รู้ไว้เลยว่าโดนเพลี้ยไฟทำลาย ถ้าเรามาคลี่ดูนะครับก็จะเห็นเป็น แมลงตัวเล็กๆจิ๋วๆนะถ้าเป็นตัวอ่อนเขาจะเป็นออกสีขาวอมน้ำตาลแต่ถ้าเขาเริ่มโตแล้วเนี่ย จะออกเป็นสีดำเหมือนเส้นๆเล็กๆ ตัวนี้เข้ามาดูดน้ำเลี้ยงทำให้ใบบิดงอมีเชื้อโรคเข้าทำลายได้ พวกนี้จะระบาดหนักในช่วงหน้าแล้งครับแต่หน้าฝนก็พอมีอยู่ การจัดการก็โดยการใช้ฉีดยาฆ่าแมลงนะก็หาตัวที่ปลอดภัยหน่อยนะครับถามร้านขายยาใกล้บ้านได้หรือถ้าไม่ซีเรียสก็ปล่อยให้มันกินไป เดี๋ยวมันก็หายไปเองครับบางทีตัดแต่งออก ส่วนที่เป็นโรคทิ้งไป ลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่ชัดๆก็คือความดกหนา ของพุ่มใบ ไทรเกาหลี พุ่มจะไม่หนาเท่าไทรชมพู่ เปรียบเทียบกันชัดเจนนะครับตัวนี้ ไทรชมพู่ใบกลมๆจะรู้สึกว่าปลูกแล้วมันจะเป็นกิ่งพุ่มหนากว่าครับ ไทรเกาหลีจะบางกว่าแต่ถ้าปลูกลงพื้นก็จะหนาทึบได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่มันจะหนาต่างกันแค่นั้น และการขยายพันธุ์ไทรชมพู่ทำยากกว่าไทรเกาหลี ก็ด้วยลักษณะเนื้อไม้เป็นแบบนี้นะครับ ลองตอนลองชำแล้วติด ออกรากได้ช้ากว่าไทรเกาหลีพอสมควรเลย ก็ชอบไทรชนิดไหนก็ตัดสินใจเอานะครับตามความเชื่อตามความสวยงามก็อะไรก็ตามแต่แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจ วันนี้ผมก็นำเสนอเพียงแค่นี้ครับไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ